สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวสวยๆอีกคันนะครับ นี่ใครใช้รถรุ่น 4 ประตู D-Max นะครับโฉมนี้ ปี 2012 นะครับ จนถึงปี 2019 ใครใช้อยู่นะครับ นะ ดูหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวม ไม่เสียเบาะเดิม ไม่ต้องรื้อของเดิมนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องทิ้งรถนี่งานออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือตัวสวมนะครับ ดูนะครับ ผมถ่ายจากข้างบนให้ดูข้างล่าง อันนี้รถสีดำ ตัวหุ้มเบาะสีดำนะครับ ได้เย็บสีครีม นะครับครีมก็จะออกเทาๆนะครับ ครีมก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวสวมนะครับ มองแทบไม่ออก นะครับว่าเป็นตัวสวมนี่นะฮะให้มองผิวเผินนะครับผมกดให้ดูมันก็มีบ้างนะครับ จุดยืดหยุ่นตรงกลางก็สภาพได้ความตึงก็อยู่ที่ 95% เลยนะครับ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ ข้อดีก็คือไม่ต้องทิ้งรถไม่เสียเวลานะฮะแล้วก็ใช้ทนรูปแบบก็ขึ้นอยู่กับการเย็บของแต่ละร้านนะครับนี่ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับนี่อย่างนี้เท้าแขนกลางก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมของทางร้านเรานะฮะเราทำเป็นตัวสวมเนี่ยนะปิดทับลงไปได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่าง นะครับ ดูนะครับเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนี่ ด้ายไนล่อนในการเย็บนะครับ เหนียวเหนียวทนทนหนังเราใช้ลามิเนตนะครับลามิเนตคืออะไรแบบนี้นะครับนี่คือลามิเนตนี่ตรงกระเป๋าหลังเนี่ยส่วนมากนะฮะ ด้านคนขับจะขาดและจะมีการปริแตกถ้าลูกค้าใช้อยู่เนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับโดยเฉพาะทำ พวกหนัง ที่แบบยึดติดมาก็จะมีการปริแตกอย่างนี้แต่ถ้าลักษณะที่เป็น หนังลามิเนตเนี่ยการปริแตกพวกนี้จะน้อยลงมากครับอายุการใช้งานมันจะทนของเดิมถ้าเป็นเบาะผ้าก็สวมทับไปได้เลยที่เป็นเบาะหนังมีการปริแตกแล้วก็สามารถใส่ไปได้เลยเช่นกันนะครับอันนี้สวมนะครับไม่ใช่ ลอกของเดิมนะครับไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดตัวสวมออกของเดิมก็อยู่อย่างเดิมนะครับมองแทบไม่ออกเลยว่าในตัวสวมดูเลยครับ ผมถ่ายให้ดูหลายๆมุมหลายๆข้างนะครับเป็นอย่างนี้ นะฮะแล้วเดี๋ยวผมอธิบายฟังว่าเฮ้ยทำไมหนังลามิเนตเนี่ยนะฮะที่เราใส่ตรงหน้าสัมผัสเนี่ยนะครับมันจึงทนเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่คือหนังตัวเกรด A เกรดพรีเมียมของทางร้านเรานะครับหนา1มิลเต็มนี่แล้วก็ประกบฟองน้ำ5มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดลามิเนตผ้าทีคอร์ดคือยังไงคือการรีดด้วยความร้อนด้วยเครื่องจักรในรีดลงไปนะครับนะฮะประกบแล้วก็รีดด้วยความร้อนเนี่ยนะฮะเหนียวทนมันจะไม่ยุ่ยง่ายเห็นไหมครับนะยังไม่หลุดออกมาให้เห็นเลยนะครับแล้วผมก็เล็บขูดให้ดูว่าเป็นตัว ความทนทานของผ้าทีคอร์ดเนี่ยนะฮะมันจะไม่ยุ่ยง่ายเหมือนอย่างผ้าทั่วๆไปที่เขาใช้ผ้า เกรดต่ำนะครับพวกซับผ้าสปันทั้งหลายไอ้นี่พวก ด้ายไนล่อนนะครับ ด้ายที่ใช้ปักทอขึ้นมาพวกกลุ่มไนล่อนนะครับมันก็เลยเหนียวทนนี่ นะฮะเรียกว่าตาข่ายไปรวบตัว T-cord เนี่ยนะฮะนี่อย่างนี้นะครับนี่ทั้งหมด3ชั้นเลยนะครับมีหนังหนา1มิลฟองน้ำ5มิลแล้วก็ผ้า T-cord นะครับใช้กันทนเลยงานเลยออกมาเนียนๆแบบนี้นี่ครับ หนึ่งเดียวของทางร้านคาร์ไบโปรดักเราทำอาชีพนี้มา กว่า 20 ปีนะครับเราเย็บกันอยู่ที่อะไรที่นี่เลยนะครับนี่โรงงานของเราอยู่ที่นี่เป็นทั้งบ้านโรงงานจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้าลานจอดรถกว้างขวางนะครับทางร้านเราเป็นผู้ผลิตหุ้มเบาะ ปูพื้น ผ้าใบปิดกระบะเบาะแคปรถกระบะนะครับแล้วก็รถเก๋งทั่วไปนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 หรือทาง LINE แอดนะครับมีแอดนำหน้า CAR99 นะครับแอดนำหน้า CAR99 นะครับภายใต้แบรนด์ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ